อ่าผมจะมาสอนวิธีติดตั้งอ่ากันล้ม <coughs> แบบตัวใหม่นะฮะ ตัวเดิมผมจะเชื่อมไปแล้วเวลาติดตั้งมันจะยากนะฮะ คือตอนติดตั้งอ่ะ ให้ใส่ตัวนี้ก่อนนะฮะไว้สักสองเกลียว นะฮะรวมๆอย่างนี้ แล้วก็ใส่ไว้อย่างนี้ฮะแล้วก็ติดตั้งเข้าไปอย่างนี้ นะ ใส่ไว้หลวมๆอย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะนี่อย่างนี้ เสร็จแล้ว เราก็เอาน็อตตัวที่ผมให้ไปนะฮะ อย่างนี้ฮะตัวนี้ตัวนี้จะยาวกว่าตัวเดิมตัวเดิมใช้ไม่ได้ ก็สอดเข้าไปนะฮะสอดเข้าไป จะติดตั้งได้ง่ายกว่านะฮะ อย่างนี้ มันก็จะโผล่มาตรงนี้นะ แล้วก็ใส่เข้าไป ดันเข้าไปฮะก็ใส่ได้แล้ว แต่ว่า มันต้องใช้สองมือจับนะฮะ คือผมสาธิตให้ดูการติดตั้งตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะใส่ไว้อย่างนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ยัดเข้าไปติดตั้งตัวนี้ก่อน คือเสริมตัวนี้มาเพื่อเพื่อความแข็งแรงนะฮะแบบมีโครงถักมันต้องมีตัวนี้ด้วย ใช้งานได้จริงล้มแล้วไม่เป็นไรนะฮะ ต้องใช้ของเดิมมันเชื่อมจะใส่ยากลูกค้าจะลำบาก อย่างนี้ก็แข็งแรงเหมือนกันฮะ และติดตั้งได้ง่ายพอเราใส่เสร็จปุ๊บทั้งหมดสันขันน็อตเรียบร้อยแล้วก็อัดแน่นเลยฮะแค่นั้นก็จบแล้ว นี่เป็นวิธีติดตั้ง กันล้มแบบออกแบบใหม่มาใหม่เพื่อที่จะติดตั้งได้ง่ายนะฮะ โอเคครับ